ชายาริมทาง บทที่ 65 พี่หญิงรอง เวลานี้ ท่านราชครูก็น่าจะกลับไปถึงจวนแล้ว ท่านจะไม่กลับไปพบเขาหน่อยหรือ หยินเยี่ยคีบอาหารให้พระชายาไปด้วย ก็ถามแกมไล่พี่สาวของตัวเองไปด้วย ศาลาริมสามบัวไม่กว้างเท่าห้องอาหาร สาวใช้ที่รอรับใช้ก็อยู่กันนอกศาลา ตอนแรกเขาคิดว่าถ้าเป็นที่นี่จะหยอกล้อกับฮาวาเฉินก็สะดวกกว่าในห้องอาหารมากนัก เขาไม่ได้ใกล้ชิดกับนางมาตั้ง2 วันแล้ว วันนี้ได้หยุดอยากจะใช้เวลากับพระชายาเสียหน่อย แต่พอกลับมาถึงจวนกลายเป็นว่าพี่สาวของตัวเองก็อยู่ด้วยเสียอย่างนั้น นี่เจ้าก็คิดจะไล่ข้าไปอีกคนอย่างนั้นหรือ อุ๋ยหลงพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจแบบหลอกๆ พี่อุ๋ยหลง เมื่อครู่ข้าไม่ได้จะไล่ท่านจริงๆนะ ฮาวาเฉินพยายามแก้ตัว โดยที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นไม่ได้ถือสา ใช่ ท่านควรจะไปได้แล้ว ข้าจะได้ใช้เวลาร่วมกันกับพระชายา หยินเยี่ยยืนยันคำพูดของตัวเอง ไม่เอาน่า ข้ากลับไป สามีก็คงเข้านอนแล้ว ตอนนี้เจ้าไปนอนพักผ่อนก่อน ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนฮาวาเฉินให้ อุ๋ยหลงพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฮาวาเฉิน ข้ารู้ว่าเจ้าอยากใช้เวลาร่วมกันกับสามี แต่วันนี้ยังมีเวลาอีกทั้งวัน จะอย่างไรก็ต้องเตือนให้เขารู้จักพักผ่อนบ้างนะ ทำงานข้ามวันข้ามคืนไม่ได้พักผ่อน ระวังจะล้มป่วยเอาได้ ฮาวาเฉินเริ่มมีสีหน้าเป็นกังวลตามคำพูดของอีกฝ่าย ท่านหยินเยี่ย ท่านน่าจะ เนื้อไก่ชิ้นใหญ่ถูกคีบเข้ามาในปากของนางทันที ฮาวาเฉินหยุดพูดเพื่อเคี้ยวอาหารที่สามีป้อนเข้าปาก ข้าได้พักผ่อนมาแล้ว จากในวัง ชายหนุ่มหรี่ตามองพี่สาวของตัวเองด้วยความไม่พอใจ อย่าได้หลอกใช้ความเป็นห่วงของนางมาบังคับเขาได้หรือไม่ ก็ได้ก็ได้ กินเสร็จข้าจะรีบกลับเลยเป็นอย่างไร หวี่หลงยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ ข้าคิดจะแวะไปหาหวี่หลินอยู่พอดี ท่านหยินเยี่ย ท่านไม่ ผัดเต้าหู้อีกหนึ่งชิ้น ถูกส่งเข้าปากของฮาวาเฉินอีกครั้ง นางขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย เหตุใดเขาถึงไม่ยอมให้นางได้พูดบ้างเลย ท่านหญิงเยี่ย ข้ากินเองได้ ฮวาเฉินพยายามพูดเบาๆ สามีจะได้คีบอะไรเข้าปากนางไม่ได้ เช็ดปากเสียหน่อย เขาหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดคราบเปื้อนข้างริมฝีปากของหญิงสาวที่เกิดจากเต้าหู้ชิ้นเมื่อครู่ แล้วก็ยิ้มให้นาง จากที่ฮวาเฉินไม่พอใจ ก็ยิ้มตอบสามีกลับไปแทน นางห้ามตัวเองไม่ได้เลย ดีใจจังที่สามีกลับมาอยู่กับนางแล้ว <laughs> หวี่หลงหัวเราะให้คนทั้งสองตรงหน้า ท่านหยินเยี่ย ฮวาเฉินเรียกสามีเบาๆ ท่านหยินเยี่ย และลองเรียกดูอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะอย่างไร เขาก็ไม่ยอมลืมตามามองนางเลย พระชายาสาวมีสีหน้าลำบากใจ ไหนว่าจะอ่านหนังสือเป็นเพื่อนนาง เหตุใดพอเอนตัวลงบนตั่งไม้ ก็หลับไปเสียอย่างนั้น ปลุกก็ไม่ตื่นอีก ฮวาเฉินลองเอานิ้วจิ้มหน้าท้องคนตรงหน้าอีก 2-3 ครั้ง หยินเยี่ยขยับตัว ปัดมือของนางออกโดยไม่รู้ตัว เขาสู้กับอาการง่วงงุนไม่ไหวแล้ว ท่านแย่ แย่ที่สุด ฮวาเฉินบ่นออกมาอย่างเสียไม่ได้ ข้าล้อเล่น นางตบท้ายเสียงเบา กลัวสามีจะไม่สบายใจ ฮวาเฉินลุกขึ้นเดินออกไปด้านนอก ด้วยไม่รู้จะทำอย่างไรดี อีกนานหรือไม่ สามีถึงจะตื่น หากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ นางให้อุ๋ยหลงอยู่ด้วยดีกว่า ท่านหมาเต๋อ ท่านตงซูไปไหนหรือ ตอนนี้พักผ่อนอยู่พะยะค่ะ หมาเต๋อตอบสั้นๆ ทำไมเขาถึงพักผ่อนอยู่เล่า แล้วทำไมเหลือแต่ท่านที่มาคอยอารักขาท่านอ๋อง ฮวาเฉินถามต่อ ตงซูอยู่กับท่านอ๋องมาตลอดทั้งคืนพะยะค่ะ ตลอดทั้งคืนเลยหรือ ไหนเขาบอกว่าได้พักผ่อนมาแล้ว ฮวาเฉินพูดสิ่งที่ตัวเองคิด ด้วยน้ำเสียงแฝงความไม่พอใจ คงกลัวว่านางจะเป็นห่วงละมั้ง หมาเต๋อทำทีเป็นไม่ได้ยินคำพูดของพระชายา ปล่อยให้ท่านอ๋องนอนพักไปก่อนก็แล้วกัน เซียงเซียวไปตามท่านพ่อบ้านมาพบข้าที่ห้องรับรอง เพคะพระชายาจะให้นำกระดานหมากไปด้วยหรือไม่เพคะ สาวใช้ถามกลับ ไม่ต้อง ข้าแค่มีเรื่องอยากจะถามท่านพ่อบ้านนิดหน่อย พระชายามีอะไรให้กระหม่อมช่วยหรือพะยะค่ะ พ่อบ้านทิ้งงานทุกอย่างของตัวเองเพื่อมาหาพระชายาแทบจะในทันที ถ้าข้าอยากจะไปหาพี่อีหลินที่จวนเจ้ากรมยุติธรรมต้องทำอย่างไรบ้าง ก็อาจจะส่งคนไปถาม หรือไม่ก็ส่งจดหมายไปก็ได้ ว่าพอจะขอไปเยี่ยมเยียนได้หรือไม่ แล้วก็รอเทียบเชิญจากอีกฝ่ายน่ะพะยะค่ะ พ่อบ้านตอบกลับ เขาเคยจัดการจดหมายพวกนี้อยู่เหมือนกัน แต่ดูเหมือนท่านอ๋องไม่ชอบให้ใครมาที่จวน สุดท้ายจดหมายเหล่านั้นก็ค่อยๆหายไปเอง เช่นนั้นต้องเขียนจดหมายอย่างไรดี ข้าอยากจะไปหาพี่หวีหลินเดี๋ยวนี้ ฮาวาเฉินบอกความต้องการของตัวเอง อย่างไรกระหม่อมจะส่งคนไปถามดูก่อน ดีหรือไม่พะยะค่ะ จะได้คำตอบเร็วกว่าการเขียนจดหมายมากมายนัก ว่าแต่พระชายาขออนุญาตท่านอ๋องแล้วหรือพะยะค่ะ พ่อบ้านเสนอแนะ และถามกลับด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้ท่านอ๋องพักผ่อนอยู่ ข้าไม่อยากปลุก แค่ไปหาพี่หวีหลินไม่ไกล ไม่เป็นอะไรหรอก จริงหรือไม่ เอาเป็นว่ากระหม่อมจะส่งคนออกไปถามให้ก่อนก็แล้วกันพะยะค่ะ พ่อบ้านไม่กล้ารับรอง แค่ท่านอ๋องใจดีกับพระชายาอยู่แล้ว คงไม่เป็นอะไร อีกอย่าง เรื่องนี้ก็เป็นเพราะท่านอ๋องให้อดีตองค์หญิงรองกลับไปก่อน แล้วหลับไปเองไม่ใช่หรือ เร็วๆหน่อยเล่า ฮาวาเฉินพยักหน้าเห็นด้วย เกิดหวีหลงกลับไปก่อน นางคงเสียดายแย่ แค่นึกถึงช่วงที่ทั้งสองคนมาหานางบ่อยๆ นางก็รู้สึกสนุกแล้ว และไปหาหวีหลิน ก็น่าจะได้พบกับกุ้ยอิงด้วย นางอยากจะลองพูดคุยกับอีกฝ่ายให้มากกว่านี้ ฮาวาเฉิน มาที่นี่ หยินเยี่ยไม่ว่าอะไรหรือ คนที่ทักฮาวาเฉินเป็นคนแรกก็คือหวีหลง ไม่รู้สิ ท่านอ๋องหลับอยู่ ข้าเลยไม่รู้จะถามเขาอย่างไรดี แฮ่แฮ่ ฮาวาเฉินหัวเราะเบาๆตอบกลับ ข้าคิดอยู่แล้วเชียว ว่าเดี๋ยวจะต้องทนไม่ไหว <laughs> หวีหลงหัวเราะร่า กวักมือเรียกให้หญิงสาวเข้ามานั่งข้างๆตัวเอง กุ้ยอิงกำลังพูดถึงเจ้าอยู่พอดีเชียว ว่าอยากจะพูดคุยกันให้มากกว่านี้ เหมือนข้าเลย ข้าก็อยากพูดคุยกับกุ้ยอิงอยู่เหมือนกัน พระชายาสาวยิ้มแย้ม เพราะไม่มีใครอยากคุยกับนางมาก่อน ความรู้สึกที่เป็นที่ต้องการนี้ นางชอบมากเหลือเกิน มากเสียจนลืมไปว่าสามียังรอนางกินอาหารเย็นอยู่ที่จวน ฮาวาเฉิน ไปหาพี่หญิงสิ สนุกหรือไม่ หยินเยี่ยเงยหน้าขึ้นมา จากหน้ากระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะทำงาน ถามนางด้วยรอยยิ้มที่ดูอย่างไรก็ทำให้ฮาวาเฉินรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก สนุก ฮาวาเฉินตอบเบาๆ เมื่อครู่หากท่านเจ้ากรมยุติธรรมไม่ทักขึ้นว่า ป่านนี้สามีนางน่าจะตื่นแล้ว นางก็คงยังไม่รู้ตัว แล้วรีบกลับมาหรอก ไปเที่ยวเล่นข้างนอกน่ะ ข้าไม่ว่าหรอก เพียงแต่ว่าต้องกลับมากินอาหารเย็นที่จวนด้วยสิ
เขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่ยินดียินร้าย พอดีว่าพี่หวี่หลินชวนกินอาหารเย็นด้วย นางแก้ตัวเสียงอ่อย ครั้งหน้าต้องส่งคนกลับมาบอกท่านก่อนใช่หรือไม่
ถูกต้อง เจ้าก็รู้นี่
เขาเลิกคิ้วให้นางเป็นเชิงถามกลับ แล้วทำไมไม่ทำเล่า ปล่อยให้เขานั่งรอกินอาหารเย็นอยู่คนเดียวเสียนาน ข้าลืมไป ฮาวาเฉินก้มหน้าก้มตาสำนึกผิด ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าเขาเองก็ทำเหมือนกันกับนางไม่ใช่หรือ แล้วท่านล่ะ เมื่อวานก็ไม่กลับมากินอาหารที่จวน แถมไม่ส่งคนมาบอกข้าเลย ข้าก็ไม่พอใจเหมือนกันนะ นางจ้องตาสามีกลับ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแง่งอน
จริงอย่างที่เจ้าว่า ข้าอยู่คนเดียวมาตลอด จึงลืมไปว่าควรจะส่งคนมาบอกเจ้าด้วย
หยินเยี่ยลองคิดดู ก็เห็นว่าเป็นความจริง
ข้าขอโทษ ครั้งหน้าจะส่งคนมาบอกเจ้าก่อน
เมื่อพูดจบก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อ ไม่ได้มีท่าทางไม่พอใจใดๆอีก ฮาวาเฉินลอบถอนหายใจกับตัวเอง โฮ่ รอดตัวไป
แต่ครั้งหน้าก็อย่าได้ลืมอีกเล่า
ข้าทราบแล้ว นางสะดุ้งโหยงรีบตอบรับ เมื่อเห็นว่าสามีทำงานต่อ ฮาวาเฉินก็เดินเข้าไป ด้อมด้อมมองมอง เผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง ท่านหยินเยี่ย ข้านวดไหล่ให้ดีหรือไม่
นวดไหล่หรือ เจ้าไปอ่านหนังสือเถอะ
เขาปฏิเสธความหวังดีของนาง ข้าเห็นท่านทำงานหนัก เมื่อเช้ายังนอนหลับที่ตั่งไม้ คงรู้สึกไม่สบายตัวเท่าไหร่หรอก ท่านพักสักครู่ แล้วให้ข้านวดให้เถอะนะ ฮาวาเฉินพูดด้วยความเป็นห่วง
พักสักครู่ก็ได้
หยินเยี่ยวางภูกันลง นั่งพิงพนักพิง เพื่อให้ฮาวาเฉินนวดไหล่ให้
จริงสิ เรื่องโรงหมอไปถึงไหนแล้ว
ข้าให้พ่อบ้านหาคนไปจัดเตรียมโรงหมอแล้ว ฮาวาเฉินตอบ ในระหว่างที่ใช้มือกดที่บ่าของสามี แข็งจัง เขาฝืนตัวเองมากเกินไปแล้ว
แล้วเจ้าได้ถามหรือไม่ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
หยินเยี่ยรู้สึกผ่อนคลายขึ้น กดแรงๆ ตรงนั้นแหละ ไม่ได้ถาม ต้องถามใช่หรือไม่
ใช่ เจ้าจะได้วางแผนถูกว่าจะทำสิ่งใดต่อ
แต่ข้าก็คิดไว้แล้วนะ ว่าจะทำสิ่งใดต่อ หลังจากปรับปรุงเสร็จ ข้าก็จะให้คนนำโต๊ะเก้าอี้ไปจัด แล้วก็ ข้าจะไปตามหาคนมา ได้จากที่ไหน นางถามสามี
ถ้าสถานที่พร้อม ข้าก็พร้อมจะให้พวกเขาไปเริ่มทำงานทันที หมอหนึ่ง ลูกจ้างทั่วไปอีกหนึ่ง เดือนแรก ข้าจ่ายให้ก่อน เดือนถัดไป เจ้าทำบัญชีแล้ว ข้าจะช่วยดูให้
ข้าต้องดูบัญชีเองด้วยสินะ หมอคนเดียวจะพอหรือ ฮาวาเฉินกดนิ้วลงที่ช่วงคอ จุดนี้ก็แข็งจัง เขาเคยพักผ่อนจริงๆจังๆบ้างหรือไม่
ในช่วงแรก คนเดียวก็น่าจะพอ เพราะว่าเรายังไม่มีรายได้จากในส่วนนี้ จึงจำเป็นจะต้องตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นไปเสียก่อน หากมีจำนวนผู้ป่วยมากขึ้น ข้าก็ยินดีจะเพิ่มจำนวนหมอให้นะ
เขาหลับตาแล้วขยับคอไปมา รู้สึกสบายขึ้นอย่างบอกไม่ถูก
เจ้านวดเก่งจริงๆ ไปฝึกมาจากไหนกัน
ข้านวดให้ท่านแม่บ่อยๆ ท่านทำงานหนักมากเกินไปแล้วนะ นางพูดพลางทุบกำปั้นลงที่แผ่นหลังของสามีไปมา
คงเป็นเช่นนั้น พรุ่งนี้ไปหาคำตอบมาว่าโรงหมอจะเสร็จเมื่อไหร่ แล้วข้าจะสอนเรื่องการทำบัญชีให้
สอนตอนนี้เลยได้หรือไม่ ฮาวาเฉินนึกบางอย่างออก ตอนนี้เหมาะที่จะทำเรื่องดีๆ ต่อจากเมื่อวันก่อนแล้วใช่หรือไม่ ได้ไหม
เวลาก็พอมีอยู่
แต่ทำไมนางต้องมานั่งบนตักเขาด้วยเล่า ทั้งยังขยับไปมาแบบนี้อีก มันทำให้ความอดทนของเขาลดลงเรื่อยๆแล้วรู้หรือไม่ เริ่มจากอะไรดี ฮาวาเฉินทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ขยับตัวไปมา ทำทีเหมือนหาที่นั่งให้สบายมากขึ้น แต่เป้าหมายที่แท้จริง คือทำในสิ่งที่คิดว่าสามีน่าจะชอบ เอาล่ะ ต้องทนกับความอายให้ได้มากกว่านี้ นางต้องทนให้ได้มากกว่านี้ ท่านหญิงเยี่ย ฮาวาเฉินทำเสียงออดอ้อน ลูบมือไปตามบ่าของสามี ดูเหมือนว่าแผนการของนางจะได้ผลนะ เพราะมือของเขากำลังยุ่งอยู่กับช่วงล่างของนาง
ฮาวาเฉิน เจ้าไปเรียนวิธีแบบนี้มาจากที่ไหนกัน
แปลก วันสองวันมานี้ มันแปลกเกินไปแล้ว
พี่หญิงรองอย่างนั้นหรือ
เปล่า พี่หวี่หลงไม่ได้สอนข้าเสียหน่อย วันนี้ไม่ได้พูดเรื่องนี้เลย ส่วนใหญ่จะพูดคุยกันเรื่องปักผ้า กับเรื่องที่ว่าทำไมถึงไม่มีใครส่งเทียบเชิญมาให้ข้าเลย ทั้งๆที่พี่หวี่หลงและพี่หวี่หลินก็เคยพูดถึงข้าในวงสนทนา และก็มีคนสนใจอยากทำความรู้จักกับข้าอยู่เหมือนกัน พอพูดถึงเรื่องนี้ นางก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมานิดหน่อย เรื่องที่นางไม่มีใครชวนไปไหนเลย จะต้องเป็นเพราะสามีเป็นแน่
ข้า เทียบเชิญเหล่านั้นอยู่ในลิ้นชักด้านล่างทางขวามือ
เทียบเชิญของนาง เขาให้พ่อบ้านเก็บเอาไว้ที่นี่ทั้งหมด เผื่อว่าจะมีเวลาว่าง มาคัดเลือกให้ แต่ดูแล้วเขาจะไม่มีเวลาเอาเสียเลย จริงหรือ ข้าอยากเห็น ฮวาเฉินตั้งท่าจะลุกขึ้น แต่กลับถูกสามีกดตัวเอาไว้
พรุ่งนี้ ยังมีเวลาอีกทั้งวัน ตอนนี้ดึกแล้ว ข้าว่าแม้แต่เรียนทำบัญชีก็ไม่น่าจะพอ แต่ก็ยังพอทำอะไรบางอย่างได้อยู่นะ
เขาหัวเราะในลำคอ ทำอะไรที่ต่อจากเมื่อคืนก่อนนะหรือ ฮวาเฉินถามกับยิ้มยิ้ม รู้สึกหน้าเห่อร้อนขึ้นมา เช่นนั้นกลับห้องกันดีหรือไม่
ห้องนอนเล็กตรงนี้ก็ใช้ได้นี่
เขาเลิกคิ้วถามนาง ก็ได้ ฮวาเฉินพยักหน้าเล็กน้อย ใบหน้าแดงก่ำ ยามที่ต้องมาทำเรื่องแบบนี้ ในสถานที่ที่ต่างออกไป ทำให้นางเขินอายอย่างบอกไม่ถูก แม้ปากหยินเยี่ยจะพูดเช่นนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำเช่นนั้นจริงๆ เขากลับโอบเอวกอดนางแนบแน่นขึ้น ปลายจมูกถูไถไปที่ข้างแก้มของหญิงสาว ท่านหยินเยี่ย เข้าห้องด้านในก่อนไม่ได้หรือ ทำแบบนี้คนข้างนอกจะได้ยินเอานะ ฮวาเฉินเอ่ยเตือน
รู้แล้ว
รู้แล้วก็ปล่อยมือเสียทีสิ ท่านหยินเยี่ย นางเอ่ยเตือนอีกครั้ง ทั้งยังยึดมือของสามีที่กำลังจะถอดชุดของตัวเองเอาไว้อีกด้วย ไม่เอานะ นางไม่อยากถอดชุดตรงนี้
เอาล่ะ เอาล่ะ เจ้าลุกขึ้นก่อน เดี๋ยวกลับห้องนอนใหญ่ดีกว่า
หยินเยี่ยหายใจเข้าออกเพื่อควบคุมอารมณ์ของตนเอง ในใจได้แต่คิดว่ายุ่งยากนัก แต่ก็เป็นความยุ่งยากที่เขายินดีพบเจอ ได้ ฮวาเฉินถอนหายใจโล่งอก ทำไมท่านยังไม่ลุกเล่า
ก็ข้ายังลุกไม่ได้นะสิ เมื่อครู่ เจ้าไม่รู้สึกหรืออย่างไร
เขาถามนางกลับอย่างเก้อเก้อรู้สึกกระดากปากอย่างไรบอกไม่ถูก ก็ข้าไม่ค่อยแน่ใจ รอ รอก่อนก็ได้ ฮวาเฉินยืนก้มหน้าก้มตา ใบหน้าแดงซ่าน คิดอยู่แล้วเชียวว่าเมื่อครู่ตัวเองเหมือนจะนั่งทับอะไรแข็งๆอยู่ เดี๋ยวก่อน ให้ข้าเปลี่ยนชุดก่อน ฮวาเฉินร้องห้ามสามีเสียงดัง จนสาวใช้ที่อยู่ด้านนอกรู้สึกสนอกสนใจขึ้นมา
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก อย่างไรก็ต้องถอดอีกครั้งอยู่ดี
หยินเยี่ยหัวเราะเบาๆ แล้วดึงมือกลับ เมื่อกลางวันเขานอนเสียนาน ตอนนี้จึงตื่นเต็มตาเลยทีเดียว ทั้งๆที่คิดว่าพอถึงห้องแล้วจะจับนางถอดเสื้อผ้าเสียเลย กลับถูกห้ามเอาไว้เสียได้ ฮวาเฉินยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างแรงหนึ่งครั้ง เช่นนั้น ข้าถอดให้เอง เอาล่ะ นางทำได้ แม้จะปลอบใจตนเอง แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้นางรู้สึกอายน้อยลงเลยสักนิด
เอาสิ
เขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ที่นางอยากจะเป็นฝ่ายเริ่มทุกอย่างด้วยตัวเอง ชายหนุ่มยืนกางแขนออก เพื่อให้หญิงสาวถอดเสื้อผ้าให้แต่โดยดี แบบนี้ก็แปลกพิลึกดีอยู่เหมือนกัน ฮาวาเฉินค่อยๆปรนนิบัติสามีเปลี่ยนชุด เมื่อถอดจนเหลือเพียงชุดชั้นในสีขาวบางแล้ว นางก็หยุดมือ ท่าน ท่านจะสวมเสื้อคลุมหรือไม่
ไม่
หยินเยี่ยปฏิเสธ พลางถอดเสื้อตัวสุดท้ายออก ตอนนี้เขาสวมเพียงกางเกงตัวเดียวเท่านั้น ก่อนจะยื่นเสื้อตัวบาง ส่งให้คนตรงหน้าที่หัวเราะเบาๆ อยากรู้นัก นางจะทนได้ถึงแค่ไหน ใครสอนนางมากันนะ ฮาวาเฉินกลืนน้ำลายลงคอ เก็บเสื้อผ้าของสามีทั้งหมด ไปพับวางไว้ที่โต๊ะไม้ด้านข้างตู้เสื้อผ้า
ฮาวาเฉิน
ขณะที่หญิงสาวพับผ้าอยู่นั้น หยินเยี่ยก็เดินเข้าไปโอบกอดนางจากด้านหลัง แผ่นหลังของนางวันนี้ทำไมถึงดูเย้ายวนใจนัก คำกระซิบที่ข้างหูทำให้ฮวาเฉินขนลุกตัวสั่น ท่านหยินเยี่ย รอข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนสิ ฮวาเฉินเอ่ยห้ามเสียงอ่อย มือของเขาสัมผัสลูบคลำไปทั่วหน้าอกของนาง หญิงสาวกั้นใจถอดเสื้อผ้าของตัวเองไปด้วย
วันนี้เจ้าทำตัวแปลกนัก
เมื่อเสื้อคลุมถูกถอดออกทีละชิ้น หยินเยี่ยก็ยิ่งแปลกใจ ปากนางห้ามเขา แต่มือกลับถอดเสื้อผ้าของตนเอง การกระทำของนางแปลกเสียจนเขาอดทักไม่ได้ นางก็ไม่ได้ใช้น้ำมันหอมปลุกกำหนัดเสียหน่อย ทำไมถึงได้ใจกล้าถึงเพียงนี้ หรือว่า2 คืนที่ผ่านมานางก็อดทนอยู่เหมือนกัน ข้าอยากทำอะไรเพื่อท่านบ้าง ฮวาเฉินตอบน้ำเสียงเบาหวิว นางในชุดเอี้ยมสีฟ้าอ่อน และกระโปรงชั้นใน โอบแขนไปด้านหลัง คล้องคอสามีเอาไว้
เจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าข้าอยากให้เจ้าทำเรื่องแบบนี้
ท่านอ๋องหนุ่ม จูบข้างกกหู ไล่มาตามซอกคอของพระชายาสาว มือทั้งสองสอดเข้าไปใต้เอี้ยม เพื่อสัมผัสหน้าอกของนางโดยตรง หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าออก เพื่อสงบสติอารมณ์ของตัวเอง ทั้งคู่อ้อยอิ่งอยู่พักหนึ่ง ฮาวาเฉินก็เริ่มถูไถบั้นท้ายของตัวเอง ไปกับร่างกายของสามี นางได้ยินเสียงอืออในลำคอด้วยความพึงพอใจ ท่านหยินเยี่ย ท่านชอบหรือไม่ นางปลดสายรัดเอวของตัวเอง กระโปรงชั้นในกองลงไปอยู่ที่พื้น เหลือเพียงกางเกงชั้นในบางๆเท่านั้น
ชอบ
หยินเยี่ยตอบกลับด้วยน้ำเสียงแหบพร่า มือทั้งสองเริ่มเปลี่ยนไปลูบคลำสะโพกและช่วงล่างของฮวาเฉินแทน เช่นนั้น ไปที่เตียงกันเถอะ พระชายาสาวเอ่ยชวน พลางก้าวเท้านำไปก่อน ทำเอามือของท่านอ๋องหนุ่มว่างเปล่าในทันที
ฮวาเฉิน
หยินเยี่ยเรียกชื่อพระชายาอีกครั้ง ตั้งท่าจะดึงตัวนางเข้ามาใต้ร่างของตัวเอง อะ เดี๋ยวก่อน ฮวาเฉินยกมือห้ามสามีอีกครั้ง ท่านนั่งพิงตรงนี้ก่อน
จะห้ามอะไรอีก
ท่านอ๋องหนุ่มขมวดคิ้ว หากเทียบกับระดับความอยากอาหาร ตอนนี้เขาก็หิวเต็มที่แล้ว แต่นางกลับไม่ให้เขากินสักที ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ